สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว มลิวัลย์ คมจัดนะคะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอเกี่ยวกับหลัก 7R และ 8C ค่ะ ของผลิตภัณฑ์หมูปิ้งนุ่มนมสดค่ะ ไม้ละ 10 บาทจำนวน 100 ไม้ค่ะ เพื่อขายในแต่ละวันนะคะ เรามาที่ 7R นะคะ ก็คือ R ตัวแรกกันเลยค่ะ ก็คือ Right Quality ค่ะ ซื้อสินค้าให้ได้คุณภาพค่ะ การซื้อสินค้าได้คุณภาพนะคะก็จะมีคือเราจะเลือกเนื้อหมูติดมันค่ะจำนวนเนื้อหมูติดมัน แล้วก็จะมีนมคาร์เนชั่น กระเทียม แล้วก็วัตถุดิบต่างๆ ให้ได้คุณภาพตามที่ต้องการค่ะ และส่วน R ตัวที่ 2 ก็คือ Right Quantity ค่ะ ซื้อสินค้าให้ได้ปริมาณจำนวนที่ต้องการค่ะ ก็คือจะมีเนื้อหมูติดมัน 100 โล นมคาร์เนชั่น 6 กระป๋อง แล้วก็ปริมาณต่างๆ ในวัตถุดิบค่ะ ที่เรากำหนดมาว่าในแต่ละวันเราต้องใช้จำนวนเท่าไหร่ในวัตถุดิบของเราค่ะ แล้วก็มา R ตัวที่ 3 นะคะ ก็จะเป็น Right Time ค่ะ ก็คือสั่งสินค้าให้ตามเวลาค่ะ เราต้องดีลกับซัพพลายเออร์ค่ะ ว่าต้องส่งเวลาที่เราสั่งสินค้าก็คือว่าต้องมาส่งเวลา 6 โมงเย็นถึง 1 ทุ่ม เพื่อที่เราจะได้ทำการหมักหมู เตรียมวัตถุดิบ หั่นวัตถุดิบ แล้วก็นำออกมาขายในเวลาตี 5ของวันถัดไปค่ะ คือเราต้องเตรียมการ เราต้องดีลกับซัพพลายเออร์ค่ะว่าต้องมาเวลานี้เวลานี้ ถ้าเกิดคุณมาเวลาไม่ทัน เราก็จะไม่สามารถทำสินค้าภายในเวลาตี 5ออกขายได้ค่ะ แล้วก็จะมา R ตัวที่ 4 นะคะ ก็คือ Right Price ค่ะ ซื้อสินค้าได้ยุติธรรม เราจะเลือกร้านเพนนภานะคะ ก็คือจะเป็นร้านที่อยู่ในตลาดนนทบุรี ซึ่งตลาดนี้จะเป็นตลาดประจำจังหวัดค่ะ ก็คือร้านเนี่ยก็จะน่าเชื่อถือ เราก็จะได้สินค้าที่มีคุณภาพ ปริมาณที่ต้องการ ราคาก็จะยุติธรรมค่ะ ส่วน R ตัวที่ 5 นะคะ ก็คือ Right Place ค่ะ สั่งสินค้าให้ได้ตามสถานที่ต้องการค่ะ เราจะเปิดขายหมูปิ้งเวลาเดิมที่เดิม และถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีการหยุดหรือว่าเกิดอะไรขึ้น เราจะต้องบอกล่วงหน้าลูกค้าล่วงหน้า 1 วันค่ะ เพื่อลูกค้าจะได้รู้ว่าวันนี้เราจะไม่ขายสินค้าทำให้ลูกค้าทราบอย่างทั่วถึงค่ะ แล้วก็จะบอกลูกค้าอย่างชัดเจนค่ะ แล้วก็มา R ตัวที่ 6 นะคะ ก็คือ Right Source ค่ะ ก็คือซื้อสินค้าจากแหล่งขายที่เชื่อถือได้ ก็คือร้านของเราจะซื้อสินค้าจากซัพพลายที่น่าเชื่อถือค่ะ ก็คือที่เป็นหลักแหล่งชัดเจน มีสินค้าที่ได้คุณภาพ และจำหน่ายในราคาที่ยุติธรรมค่ะ แล้วก็มา R ตัวที่ 7 นะคะ คุณภาพการบริการน่าเชื่อถือก็คือ Right Service ค่ะ ร้านของเราจะมีการขายหน้าร้านแบบออฟไลน์นะคะ แต่ถ้าลูกค้าจะสั่งหมูปิ้งในช่วงเทศกาลหรือว่าเหตุการณ์สำคัญ คือลูกค้าจะสั่งไปทำบุญบ้านหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยค่ะ ลูกค้าสามารถมาดีลกับเรา ว่าวันนี้คุณต้องการหมูปิ้งจำนวนกี่ไม้กี่ไม้ เพื่อเราจะได้สั่งของจากซัพพลายเออร์ล่วงหน้าค่ะ แล้วเราจะได้ทำการย่าทำหมูปิ้งให้ลูกค้า ทั้งหมูปิ้งที่ลูกค้าสั่ง แล้วก็จำนวนหมูปิ้งที่เราจะมาขายค่ะ เพื่อจะได้มีรายได้ทั้งสองทางค่ะ ค่ะมาต่อกันที่ 8C นะคะ ก็มา C ตัวแรกนะคะ ก็คือหมูปิ้งไม้ละ 10 บาทจำนวน 100 ไม้ที่เราจะขายใน 1 วันค่ะ แล้วก็ C ตัวที่ 2 นะคะ ปริมาณวัตถุดิบต่างๆ เช่น หมูติดมันค่ะ เล็กน้อยจำนวน 100 กิโล นมสดคาร์เนชั่น 6 กระป๋อง และจำนวนวัตถุดิบต่างๆ ที่เรากะปริมาณที่จะขายใน 1 วันค่ะ แล้วก็มา C ตัวที่ 3 นะคะ ก็คือการบริหารงานได้ด้วยตัวเองค่ะ และครอบครัวจึงไม่ต้องเสียเงินเกี่ยวกับการบริหาร หรือเกี่ยวกับการบริการเราไม่ต้องจ้างลูกจ้างให้เสียเงินนะคะ ก็คือเป็นกิจการภายในครอบครัวเลยอะค่ะ แล้วก็มา C ตัวที่ 4 ร้านนะคะ ของเราจะเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์และจะหยุดทำการวันอาทิตย์ค่ะ จะเปิดขายในเวลาตี 5ถึง 11 โมงนะคะ ส่วน C ตัวที่ 5 นะคะ สินค้าวัตถุดิบซื้อวันต่อวันไม่มีการกักตุนสินค้าค่ะ ก็คือจะไม่เอาสินค้าที่เหลือมาทำซ้ำ เพราะว่าเราต้องการให้ลูกค้าได้ปริมาณคุณภาพที่ดีค่ะ แล้วก็มา C ตัวที่ 6 นะคะ สินค้าสั่งซื้อวันต่อวันไม่มีสต็อกสินค้าค่ะ แล้วก็ C ตัวที่ 7 เป็นกิจการครอบครัวค่ะ ไม่มีหุ้นไม่มีอะไรก็ไม่มีหุ้นไม่มีคนร่วมหุ้นต่างๆ ก็คือจะเป็นกิจการครอบครัวโดยสมบูรณ์ค่ะ แล้วก็มา C ตัวสุดท้ายก็คือ C ตัวที่ 8 นะคะ กิจ เกิดจากการเลือกซื้อสินค้าค่ะ ที่ราคาไม่แพง แต่ได้ปริมาณที่มีคุณภาพ เพื่อราคาหมูปิ้งที่เราขายมาในไม้ละ 10 บาทที่มีคุณภาพ และปริมาณที่ดีเยี่ยมค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ